ครับสวัสดีครับผมช่างซีนะครับวันนี้ก็จะมาส่งงานดำยิงนะครับ ชุดดำยิงตัวนี้จะเป็นชุดไก่โยงนะครับความยาวก็65 เซนทั้ง2ตัวตัวนี้นะครับสีดำสีไม้นะครับประมาณนี้นะครับงานก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสีดำนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับ นี่ครับ จะมาลองยิงได้นะครับ โอเค ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวสีไม้นะครับ สีไม้ตัวนี้ครับ ความยาว65เซนเหมือนกันนะครับ2ตัวนี้ นี่นะฮะ65เซนครับ นี่ประมาณนี้นะ ที่เก็บเชือกก็นี่แหละครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาลองยิงดูนะ ความยาวก็ โอเค ผ่านครับ โอเคท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรมา โทรสอบถามได้นะครับรายละเอียดนะครับ ว่ายังไงความยาวเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับโทรมาสอบถาม จะสะดวกกว่านะครับ รบกวนนะครับรบกวนโทรมานะครับรบกวนนะ โอเคนะครับคลิปสั้นๆนะครับขอจบ รีวิวเท่านี้นะครับ ครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ